ข่าวสารน่ารู้นะครับ เรากลับมาพูดถึงนะครับตัวเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ สินค้าอะไรห้ามซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะครับก่อนเข้าสู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับต่อเนื่องจากตัวแอปพลิเคชันทางรัฐที่มีการสมัครไว้นะครับในคลิปที่แล้วนะ วันนี้เราจะมาดู เกี่ยวกับสินค้านะครับของเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่เขาห้ามไปซื้อนะสินค้าและการบริการที่ห้ามไปใช้ห้ามไปซื้อเด็ดขาดเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นปูพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าคุณสมบัติของการได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะครับจะผ่านทางแอปทางรัฐเนี่ยนะครับต้องมีคุณสมบัติเป็นประชาชนที่มีประชาชนไทยนะครับที่มีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในทะเบียนบ้านสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีนะครับบริบูรณ์ภายใน 30 กันยายน 2567 นี้นะครับถ้าเกิด 30 กันยายนนะครับยังไม่เป็น 16 ปีบริบูรณ์นะก็ไม่ได้รับนะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีคือปีภาษีที่ผ่านมาคือปี 66 นั่นเองมีเงินฝากกับทางธนาคารพาณิชย์และสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันนะครับไม่เกิน 500,000 บาทโดยนะครับถ้าใครจะโยกย้ายเงินตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วนะครับมันต้องภายในมีนาคม 2567 นะครับเขาเอาช่วงเวลานั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไม่ทันแล้วนะเพราะนั้นเมื่อรู้คุณสมบัติแล้วถ้าคุณสมบัติคุณตรงก็ไปขั้นต่อไปเลยนะครับขอบเขตการใช้บริการนะครับคือใช้บริการระหว่างประชาชนกับร้านค้าแบบ face to face นะครับต้องใช้ในเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะครับการชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้ากำหนดใช้จ่ายเฉพาะร้านค้าขนาดเล็ก ที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กด้วยส่วนในระหว่างร้านค้ากับร้านค้าร้านค้าที่จะรับการใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กรวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งระขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นส่วนร้านค้าที่สามารถรับการชำระใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้านั่นเองก็คือในร้านค้าเองเนี่ยจะเอาเงินนั้นไป ซื้อนะครับวัตถุดิบหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือไม่จำกัดพื้นที่ก็สามารถไปได้นะแต่ประชาชนจำกัดพื้นที่อยู่นะครับ คราวนี้มาดูสินค้าต้องห้ามกันบ้างนะครับสินค้าต้องห้ามได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อมพืช กระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมนะครับบัตรกำนัลบัตรเติมบัตรเงินสดนะครับบัตรทองคำเพชรพลอย อัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก๊าซธรรมชาติบัตร เติมเงินต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็บัตรเติมเงินเนี่ยน่าจะได้นะมันไม่ได้อยู่ในข้องเกี่ยวเนาะเดี๋ยวดูรายละเอียดกันแล้วก็การบริการที่ต้องห้ามคือชำระหนี้ ชำระหนี้สินนะครับค่าไฟค่าไฟฟ้านะครับค่าโทรศัพท์ค่าเทอมแล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้ช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะเพราะว่าข้อจำกัดของตัวเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับเขาต้องซื้อแบบ face to face นะครับก็คือภายในพื้นที่ในอำเภอของแต่ละคนนั่นเองเพราะฉะนั้นจะใช้ออนไลน์นะครับไม่ได้เด็ดขาดนี่คือ ตัวสินค้าและบริการที่ต้องห้ามสำหรับ การใช้จ่ายเงินดิจิทัลนะครับ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ จะเปิดให้ใช้งานประมาณไตรมาสสุดท้ายนะครับไตรมาสที่4ก็ประมาณช่วงสักตุลานะเดี๋ยวคงจะมีข่าวรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมตอนนี้รายละเอียดคือ เคาะกันแล้วว่าใช้แอปทางรัฐนะครับในการเป็นตัวรับเงินดิจิทัลตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะนั้น รอข่าวดีกันได้เลยนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า 1 ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มีบางผลตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ